ช่วงทำเลขายดี สนับสนุนโดย ทำเลขายดี ตลาดนัดสวนมาลี ตลาดกลางวันพักเที่ยงติดหลังช่องสาม ถนนพระรามสี่ กรุงเทพมหานคร เปิดบริการจันทร์ถึงศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา รับจองพื้นที่บูธให้เช่าในตลาด ขายสินค้า ขายอาหาร เครื่องดื่ม ขนมต่างๆ อีกมากมาย สนใจพื้นที่เช่าโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ติดต่อคุณมน จีบต้มไฮโซ Street Food ขอนแก่น กับวิธีเอาตัวรอดช่วงโควิด สิบเก้า ในช่วงก่อนการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จะเกิดขึ้น ไทยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศแห่ง Street Food อันดับต้นๆของโลก และยังเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกในการเดินทางมาสัมผัส แต่เมื่อมาเจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ ธุรกิจร้านอาหารต่างๆ ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ รวมไปถึงร้านอาหารแนว Street Food ก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกัน วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม มีข้อมูลจากการสัมภาษณ์ คุณกันตศักดิ์โอสถาเลิศ ผู้ประกอบการร้านอาหารจีบต้มไฮโซ ซึ่งเป็นร้านอาหารแนว Street Food ในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่น เกี่ยวกับกลยุทธ์การเอาตัวรอดของร้านอาหารในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อนำเสนอให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารต่างๆทั่วประเทศได้รับทราบกันค่ะ จุดเริ่มต้นของร้านจีบต้มไฮโซ คุณกันตศักดิ์เล่าให้ฟังว่าเขาเรียนสายออกแบบนิเทศศิลป์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น แต่บังเอิญว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบทำอาหารและของกินเล่นอยู่เป็นประจำ โดยจะเลือกทำอาหารแบบทานง่ายๆ อย่างเช่นขนมจีบ แต่จะต้องทำให้แตกต่างจากคนอื่นที่ขายกันทั่วไปตามร้านอาหารต่างๆ โดยเปลี่ยนวิธีจากการนึ่งมาเป็นต้ม จึงเป็นที่มาของขนมจีบต้ม ด้วยกรรมวิธีนี้จะทำให้ขนมจีบนั้นมีเนื้อนุ่ม ชุ่มฉ่ำ ไม่แห้งกระด้าง โดยเฉพาะแป้งแบบนึ่งเมื่อโดนลมนานๆจะแข็งกินไม่อร่อย ขณะที่ไฮโซ ซึ่งถ้าแปลตรงตัวก็คือเวอร์วังอลังการ ทำนองนั้น แต่สิ่งที่คุณกันตศักดิ์ให้ความสำคัญกับคำนี้มากกว่าความหมายทั่วๆไป นั่นก็คือเขาต้องการเพิ่มมูลค่าให้กับขนมจีบ ที่คนคิดว่ามันธรรมดาให้มีมูลค่ามากขึ้น และแตกต่างจากทั่วไป และมีความน่าสนใจมากขึ้นทั้งในเรื่องของไส้รสชาติใหม่ๆ รวมไปถึงน้ำจิ้มและซอสต่างๆ ที่ออกมาให้ลิ้มลองรสชาติกันอย่างไม่ขาดสาย ดังนั้นด้วยคำทั้งสองคำนี้ บ่งบอกได้อย่างชัดเจนและเข้าใจง่าย จึงเป็นที่มาของร้านจีบต้มไฮโซ นอกจากไส้และวัตถุดิบในการทำขนมจีบต้มไฮโซที่แปลกๆหลากหลายแล้ว ช่วงแรกก็จะมีแค่ไส้หมูกับไส้กุ้งเพียงเท่านั้น พอขยายร้านออกไปแบบแนว Street Food ก็ได้เพิ่มไส้ให้มีความหลากหลายมากขึ้น ทั้งไก่และปู โดยร้านจีบต้มไฮโซจะเป็นในลักษณะกึ่งๆแนวร้านอาหารภัตตาคาร แต่รูปแบบการขายเป็นแนว Street Food ตามตลาดและถนนคนเดินในเมืองขอนแก่น ในวิกฤตย่อมมีโอกาสจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ เมื่อธุรกิจจีบต้มไฮโซได้รับความนิยมมากขึ้น จึงมีการขยายหน้าร้านเพิ่มเป็น สี่ ร้านในตัวเมืองขอนแก่นได้แก่ สาขา หนึ่ง ตลาด หกสิบสอง บล็อก สาขา สอง ตลาดต้นตาล สาขา สาม กลางเมืองข้างแฟรี่ สาขา สี่ พิมานธานีโนนตุ่น แต่เมื่อมาเจอกับวิกฤตระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ทำให้คุณกันตศักดิ์ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินธุรกิจใหม่ และปรับลดหน้าร้านให้เหลือเพียงแค่ สอง ร้านเท่านั้น นั่นก็คือ สาขา สาม กลางเมืองข้างแฟรี่ และสาขา สี่ พิมานธานีโนนตุ่น และเปลี่ยนรูปแบบในการให้บริการลูกค้าเป็นแบบ Delivery และซื้อกลับไปทานที่บ้านเท่านั้นอาจกล่าวได้ว่าในช่วงวิกฤตก็มีโอกาสให้คุณกันตศักดิ์ได้มองเห็น จากเดิมที่ใช้กลยุทธ์การขายแบบออฟไลน์ทางหน้าร้านทั้งหมด แต่พอเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า เข้าไป จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนการขายมาเป็นช่องทางออนไลน์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ และที่สำคัญเรื่องของออนไลน์ไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะเขาทำมาตั้งแต่ต้น โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างแบรนด์ให้คนรู้จักและจดจำมาเรื่อยๆ ตั้งสติให้มั่น อย่าตื่นตระหนก แต่พอหลังจากเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้ยอดขายจากออฟไลน์หน้าร้านลดลง แทบขายกันไม่ได้ เพราะตลาดปิดคนไม่เดิน จากเดิมที่มียอดขายต่อเดือนอยู่ที่ สองแสน บาททั้ง สี่ สาขา คุณกันตศักดิ์จึงตั้งสติแต่ไม่ตื่นตระหนก เปลี่ยนมาเปิดหน้าร้านขายทางออนไลน์ในรูปแบบ Delivery ผ่านเพจ ไลน์ โอ เอ Grab Food Food Panda และอื่นๆ บริการจัดส่งทั่วประเทศแม้ยอดขายอาจจะลดลงจากการขายแบบออฟไลน์บ้าง แต่ธุรกิจก็ได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆ คนสั่งซื้อแต่ละครั้ง สี่ถึงห้าพัน บาทต่อออเดอร์ โดยในช่วงวิกฤตร้านจีบต้มไฮโซได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบของการจัดส่งขนมจีบให้ถึงมือลูกค้าทุกคน โดยการจัดส่งจะแบ่งออกเป็น สอง รอบต่อวัน รอบแรกออกส่งตอน สิบเอ็ด โมง ปิดรับออเดอร์ เก้าโมงครึ่ง และรอบที่สอง ออกส่งตอนบ่ายสอง ปิดรับออเดอร์เที่ยงครึ่ง ค่าจะส่งขึ้นอยู่กับระยะทาง โดยในเขตกลางเมืองขอนแก่นยอดสั่งซื้อ สองร้อย บาทขึ้นไปส่งฟรี บริเวณแฟรี่ สนามกีฬา บึงแก่นนคร ขอนแก่นวิทย์ หรือรัศมีไม่เกิน ห้า กิโลเมตร นอกเขตขอนแก่นจะมีค่าส่งตามระยะทาง ภาชนะบรรจุสะอาด ล้างแอลกอฮอล์ สินค้าอุ่นร้อน จัดส่งในกล่องเก็บความร้อนอย่างดี อุ่นใจได้อย่างแน่นอน สำหรับราคา ขนมจีบต้มไส้หมู หก ลูก ห้าสิบ บาท ขนมจีบต้มไส้หมู สิบหก ลูก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ขนมจีบต้มไส้อกไก่ หก ลูก ห้าสิบ บาท ขนมจีบต้มไส้อกไก่ สิบหก ลูก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ขนมจีบต้มไส้กุ้ง ห้า ลูก เก้าสิบ บาท ขนมจีบต้มไส้กุ้ง สิบหก ลูก สองร้อยแปดสิบ บาท ขนมจีบต้มไส้ปู หนึ่ง กล่อง สิบ ลูก สามร้อยแปดสิบ บาท บ๊ะจ่างลูกละ หกสิบ บาท หมั่นโถ สังขยาโบราณ สามสิบเก้า บาท บูตะยากิ ห้าสิบ บาท จีบอบชีส ห้าสิบ บาท ส่วนในเรื่องของพนักงานได้มีการปรับรูปแบบการทำงานใหม่เช่นกัน คือให้พนักงานสลับวันในการทำงานแบบพาร์ทไทม์ และให้พนักงานจากนั่งหน้าร้านมาบริการจัดส่ง เดลิเวอรี่ ให้ลูกค้าในพื้นที่ใกล้ๆ เพื่อให้พนักงานได้งานทำทุกคนอย่างไรก็ตามก่อนการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เขาก็ได้มีแนวคิดที่จะทำธุรกิจแบบแฟรนไชส์ เพราะจะต้องการส่งสินค้าไปขายทั่วประเทศ มีการออกแบบสินค้าให้ขายได้ในทุกพื้นที่ คนที่มีหน้าร้านก็สามารถนำสินค้าจีบต้มไฮโซไปขายร่วมได้ เพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริม อย่าแย่ตามวิกฤต คิดใหม่ปรับใหม่ก้าวพ้นโควิดเมื่อถามว่าผู้ประกอบการร้านอาหารควรปรับตัวและทำอย่างไรในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า คุณกันตศักดิ์แนะนำว่าผู้ประกอบการอย่ามองว่าเศรษฐกิจแย่หรือเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ตัวเองจะต้องแย่ตามไปด้วย ผู้ประกอบการจะต้องมองว่าธุรกิจของเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของการขายการให้บริการได้เพราะลูกค้าเป้าหมายมีเงินอยู่แล้ว ให้หาวิธีการใหม่ๆที่จะทำให้ลูกค้าเอาเงินออกมาใช้ เช่น ออนไลน์ เดลิเวอรี่ ผู้ประกอบการก็ไม่ควรที่จะเอาชีวิตไปฝากไว้กับสิ่งที่ทำได้ดีเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ให้คิดใหม่เสียว่ารูปแบบของการทำธุรกิจแบบเดิมๆนั้นมันล้าหลังไปแล้ว เมื่อโลกเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนตาม เพียงแต่กลุ่มลูกค้าคิดมากขึ้นเท่านั้น ผู้ประกอบการจะต้องปรับรูปแบบการขายเพื่อให้ร้านของตัวเองเป็นตัวเลือกสำหรับเขาสำหรับลูกค้าที่อยากลิ้มลองรสชาติขนมจีบต้มไฮโซ สามารถใช้บริการผ่านการให้บริการร้านแบบทางออนไลน์ Delivery ผ่านทางเพจ ไลน์ โอ เอ GrabFood Food Panda และอื่นๆ บริการจัดส่งทั่วประเทศ แช่ช่องเย็นได้หนึ่งอาทิตย์ เก็บในฟรีซได้แบบยาวๆถึง สาม เดือน ไม่ต้องกลัวของเน่าของเสีย จะส่งถึงหน้าบ้าน จัดส่งทั่วประเทศ หรือจะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสองแปด เก้าสามห้าสาม สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ